อยากกินลาบปลาตอง ลาบเหนียว ลาบปลาตองนี่บ่แม่นเรื่องยากเลยเด้อค่ะพี่น้อง แม่ป้าก็มีวิธีการรีดเนื้อปลาง่ายๆค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ป้าคิดว่าอยากกินลาบปลาตองค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ปลาตองมาสี่โตค่ะ ก็สิมาแชร์เทคนิคดีๆให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะแม่ป้าก็สิเอาปลามาแล้วก็จะมารีดเอาเนื้อปลาเนาะค่ะพี่น้อง มีวิธีการเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องถ้ารับชมเลยค่ะ
เอาเนื้อปลาตอง
ต่อไปก็มาทำการเอาเนื้อปลาตองออกกันเนาะค่ะ แม่ป้าก็จะเริ่มจากการตัดหางปลาตองเนาะค่ะ มีอยู่สี่โตเราก็ตัดเบิดทั้งสี่โตเลยค่ะ
ตัดหางแบบนี้เลย หางแบบนี้ก็แบบนี้เลย ตัดหางออกก็สุดตัวเนาะ
ขั้นตอนต่อไปก็เอาสากมานวดเด้อค่ะ นวดเนื้อปลา จากนั้นก็บีบบีบเค้นเค้นออกมาค่ะพี่น้อง เนื้อปลาก็จะไหลออกมาเลยค่ะ เนื้อปลาตองก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆเนาะค่ะ ได้ออกมาแต่เนื้อๆเลยค่ะพี่น้องบ่มีกระดูกติดมานำเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่น้อง เป็นไงเนาะค่ะ แต่เป็นเนื้ออีหลีร้อยค่ะ ใส่แห้งจักหน่อย เนื้อมันแน่นค่ะ เนื้อแน่นแต่ก็เป็นเนื้อ ว่ามันแป้งค่ะพี่น้อง ให้มันคั่นแป้งออกมา อ่า นี่ตัวนี้เนื้อเป็ดแล้วค่ะค่ะ เอาเป็นตอนแบบนี้ค่ะพี่น้อง เป็ดก็ใส่เนาะค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะก็ได้เนื้อปลาที่เรารีดออกมาเรียบร้อยเด้อจ้า เนื้อปลาก็จะออกมาเบิดทั้งสี่ตัวล่ะค่ะก็สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ แม่ป้าก็สิเอาไปลาบเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง ลาบเหนียว ลาบปลาตอง ลาบดิบนะคะพี่น้อง ลาบกินแซ่บๆเลยค่ะ
น้องนี่ก็ผ่าออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะ
นี่ค่ะหลังจากที่แม่ป้ารีดเนื้อปลาออกมาเรียบร้อยค่ะ ส่วนที่เหลือนี่ก็
ส่วนนี้เราต้ม
เอามาแผ่ให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามีเนื้อเหลือบ่เนาะค่ะ
ตองนี่ก็แซ่บๆ
ก็ถือว่าออกมาเกลี้ยงเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแม่ป้าก็ได้แชร์เทคนิคดีๆ อ่า วิธีการเอาเนื้อปลาตองเนาะค่ะ เอาบ่ยากเลยค่ะพี่น้อง เอาสากรีดๆเอาซื่อๆก็ได้ค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็มารีดเนื้อปลาตองให้เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ป้าพาทำพากินแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ